สวัสดีครับก็พบกับผมนะฮะ Tiger zaza Game D Channel นะวันนี้ก็มาในเกม Angry Birds ใน part ที่ 2 นะครับ มาแล้วไอ้หนู โอ้โห ไม่เลย เกือบแล้วตรงนี้ ปั้งเขาให้ โอ้ แรงเกินไปฮะ ตุ่มโอ้ ปัง ลูกนี้ โอ้ สองลูกนี้ตั้งใจคุ้ม มันหลุดมืออะ ทำไงอะ แป๊บนะ อึ๊บ ตุ่ม เอ้า หลุดมืออีกแล้ว ปั้ม มันหลุดมือบ่อยมากฮะ มันหลุดนี่บ่อยมากๆเลย ผ่านไหมนะ ผ่านแล้วครับ 3 ดาว โอ้โห ตั้งนาน เอ้า ผมขอใหม่ได้ไหม ไม่เอา ปัง โอ้ ปัง ปัง ปึ้ม แหม่เมื่อกี้มันไม่มีลูกอันนี้สักลูกเลย ตะกร้อ ตึ้ม ผ่านแล้ว ถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ได้นะครับ แล้วมันจะให้ผมทำยังไงเนี่ย ตรงนี้ปั้งก็ให้ เอ้า หมดแล้วเหรอ ต้อง ปัง อะไรเจ้าหมู อะไรเจ้าหมู มันยังไปทับกันไว้อีก ตั้งเอาเจาะที่ ข้างซ้าย แล้วตัวนี้ล่ะ แล้วตัวนี้จะทำยังไงครับ ปัง แม่ไม่ผ่านแน่ๆด่านนี้มันยากเกินไป ตั้ง เราเจาะได้แล้ว พอดีแล้ว ตึ้ม ออกก็ โอ้โห เหลือตัวเดียวมันก็ไม่ให้ผ่านเนาะ ดอกแรกเราไม่นี่นะเราร่วงแล้ว ตุ่มแม่ดอกนี้ ปัง ดอกสุดท้ายแล้วครับ ขอดอกสุดท้าย ปัง ปัง เรียบร้อยผ่านแล้วอะ ผมเคยเล่นมาก่อนฮะ แล้วผมจะผ่านได้ไงวะเนี่ย ปัง ไม่ผ่านนะแหม ปังนัดแรกไป ปังนัดสองตามมา ปัง มัน ยากอะมันไม่มีตัวยิงหิน แล้วมันก็จะ ตาย อันนี้ไม่ช้า ไม่ยากเลย
มึงว่ามันบ่ทันสวยติตัว
ไม่ยากเลยไม่ยากเลย
ฮะ
ครับ
มันบ่ติงติ
คงอ๋อ ลองดูครับมันให้ลอง ผมมันตายได้แล้ว นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า 6:23 แล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงแค่นี้นะครับก็สวัสดีครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นต่อก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาฮะ นะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดู